เฮ้ยพาจัดไปสิ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังอุ้ย อ่าให้ใส่บาตรก่อนจะค่อยไปหาผู้สาว มาพี่ แม่ไอ้ดาวไปละ
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปหาตาซอกเสบียงแล้ว
มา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 ใส่บาตรก่อน อ่าเดี๋ยว
ตายแล้วลูกฉัน
โอ้ยตายมันหูมองซ้ำ
ไปค่ะไปแอบ
มามาไปมามาที่มองนี้
แอบขโมยกล้วยแม่ค่ายนะคะนุ่น ต้องแผนจริงๆนะ
นอนลงนอนลงพ่อจะอาบน้ำให้
ทับสายยางลูก
นอนลงวิวิ ดาวดาว
ดาว
นี่แม่อุ้ย
นอนอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆให้พ่ออาบน้ำให้แม่ลูก
เดี๋ยว
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้าง PlaiDaoMongkol แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เรา ก็จะพา หมูดาวไปใส่บาตรนะคะ วันนี้รอพระอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้
แม่เดินมาเป็นน้ำเดินน้ำอยู่
ก็จะอาบน้ำแต่ง องค์ทรงเครื่องให้หมูดาวก่อนนะคะ เพื่อจะไป ใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวเอาดินไปใส่บาตรอาจารย์นะคะ
เอา
อาบน้ำก่อน
ไปมาดาวถอย เอาลง เดี๋ยวมาเลยมา มาเลยมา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  มา เอาลง
พี่หลง พี่หลงก็จะอาบน้ำใช่ไหมครับ
ไปใส่ ไปใส่ดาวห้วย ห้วย ดาว
ดูดูค่ะ
ดาวแน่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 
จมูกสงสัยจมูกได้กลิ่นค่ะ สงสัยจมูกได้กลิ่น
แน่ ดาว ดาว
ดมหากลิ่นนะครับดมหากลิ่น
อุ้ย คือบ่ลุกขึ้นอ่ะเอา เอา เอา ยัง
โอ้โห ในที่สุดก็เจอตะกร้าที่คุณพ่อ
โอ้ย
จะเก็บไว้ให้กินตอน
เอา
เอฟ ซี มานะคะ
เอาเสียบปก
เรียบร้อย
เอาเสียบปกไว้ยังดีต่อ
ขนาดเอาเสื้อนะคะ ปิดบังไว้นะคะ ยังเห็นค่ะ โอ้ความฉลาดของหมูดาวนะคะ สุดยอด
เดี๋ยวค่อยกินพอไว้
เดี๋ยวค่อยกินลูก
เอฟซีมาบ่ได้กินเด้อมีเงินซื้อให้กินเด้อ โอ้น้องเข้ากินเลยเว้ย เอาลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินอาบน้ำก่อนมา
ตื่นขึ้นมาก็กินเลย
มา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 ลุกขึ้น
ยอมไหม เขาจะยอมไหม
มา เดี๋ยวค่อยกินมามามาเดี๋ยวอาบน้ำก่อนจะค่อยไม่กิน
ไม่ยอม ยอมไหมครับ
มา ดาวดาว ดาวเขาบ้าดาวเด้ มา มามาโอ้เดี๋ยวเป็นเสื้อเลยเป็นหวีเลยมา มามา
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะเจ้านี่
โอ้ เวียนหมุน
แม้ทำเนียน ทำเป็น
เอา
ทำเป็นเนียนเนาะทำเป็น หมอบหมอบคานคาน เพื่อจะให้พ่ออาบน้ำให้ที่ไหนได้ มีแผน
นอนดีๆนอนดีๆพ่อจะอาบน้ำให้นอนลง
ไอ้ดาวนี่จอมวางแผนจริงๆนะ
นอนลงนอนลงพ่อจะอาบน้ำให้
ทับสายยางลูก
นอนลงดีๆวิ ดาวดาว
ดาว
มึงนี่แม่อุ้ย
นอนอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆให้พ่ออาบน้ำให้แม่ลูก
เดี๋ยว ถ่ายเร็วไงพ่อโถ
โอ้โหพระก็จะมาแล้วนะอ้วน
ตาย
เอาเถอะเอาเสื้อออกเถอะ ปิดบังความชั่วร้ายไม่อยู่แล้ว
ปิดบังนะ
<laughs> อุตส่าห์
ไม่ใช่
วาง
ไม่ใช่บังอะไรคือเสบียงเสบียง ลูกเพชร
ก็เราปิดไว้ไงไม่ไม่ให้หมูดาวมองเห็นไงแต่หมูดาวก็เห็นอยู่ดีอ่ะ
โอ้ มา มามามาเร็วดอกเขา
ฉลาดมากไปไปหมดแล้วก็แล้วไป ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะกล้วยมีแต่ว่ามันสุกไม่เยอะ <laughs> มันสุกมีจำนวนน้อยเราก็จะเก็บไว้ให้หมูดาวเวลา เอฟ ซี มาอยากถ่ายลงถ่ายรูปกับหมูดาวเราก็จะได้เอากล้วยสุกแล้วก็หลอกล่อเขาให้เขาได้ยืนนิ่งนะคะเพื่อจะได้ถ่ายรูปที่ไหนได้ลูกชายเถลินเอามากินหมดแล้วกล้วยสุก
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มาจาก
ก็ต้อง
โคราชที่มาเยี่ยมนะครับ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมน้องดาวนะคะมาจากหลายๆที่
อืม รวมหลายๆที่
ต่างถิ่นมาจากภาคเหนือภาคใต้ไหนมาหมดนะคะแล้วก็มาถือว่าเป็นพี่น้องกันหมดโอ้ขอบคุณมากๆนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวดาวเคียงเดือนนะคะ
ครับดูพวกเราแต่งตัวอะไรมัวซอขนาดนี้ยังพวกท่านยังไม่
เออแกยังพวกท่านยังไม่รังเกียจนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
แค่มาอาจารย์มาระบดาว
จานมายังยังไม่เห็นนะ
นี่ตัด อืม อุตส่าห์พอเจ็บไปบูเพิ่นป่น
ดูค่ะกล้วยสุกมีเต็มตะกร้านะคะแล้วก็ที่ยังไม่สุกก็มีนะคะแต่ว่าเขาไม่กินเขาก็รู้เหมือนกันค่ะเขาจะกินมันสุก <laughs> ระวังพ่อระวัง
แป๊บเดียว แป๊บเดียว อะไร
ตาเขา
อืมมันล้างที่หูที่ตาออก ล้างไป
ไม่ไอ้ขนนั่นน่ะ
ล้างไปสั่งของไปล้างเนาะ ลงไปใส่บาตรไหมวันนี้ลง
พี่หลงจะไปใส่บาตรกับน้องไหม
ก่อนไปใส่บาตรมี
อ๋อเขาก็ฉลาดเหมือนกันนะคะเวลาพ่อเอาแปรงถูเขาก็จะหลับตาให้พ่อถู
การแอบกินกล้วย
โอ้ฉลาดมากค่ะหมูดาว
เอา อย่าดื้ออย่าดื้อมันหมดแล้วนะกิน
เป็นไร
เอา เอา
ดูตะกร้าใหญ่ของเรานะคะอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ยังไม่สุกไม่งอมนะคะพูดง่ายๆว่าไม่งอม
เอา บอยเอา อย่าดื้อห่วยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
ดาว
อุ้ยมันจะพูดแล้วสิ ดาวดาวดาวก็บ่ดาว
ดูค่ะ แล้วก็จะเปื้อนเวลาอาจารย์มาแล้วจะเสร็จไหมเนี่ย
นอนให้พ่อถูเตี๋ยว
ของสินอนในพ่อถู นอนหลอกล่อเสบียงค่ะแล้วเพราะว่า ดูค่ะเสบียงก็อยู่ต่อหน้านะคะ เสบียงก็อยู่ข้างหน้านะคะ
ดาว
สังเกตดูเอาแล้วครับ
ดาว เจ้าเด้อ กดเจ้าเล่
ดาวนี้เจ้าเล่ห์มากๆ
เห็น เอฟ ซี มายิ่งแต่ได้ใจเมื่อวานทำทำพอได้กิน
ไม่ไม่เมื่อวานเขากำลังเห่อเห่อของใหม่ของเล่นชิ้นใหม่อยู่เมื่อคืนก็เห่อนะคะ นอนแวบเดียวแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่นนะคะ
แบบขโมยนี้อีก
เมื่อคืนก็แอบขโมยหนีออกจากบ้านนะคะถอดโซ่ตัวเองแล้วก็จะออกมาข้างนอกนะคะ ลูกชาย เอฟ ซี นี้รู้สึกว่าจะ เก่งขึ้นทุกวันนะคะไม่รู้ว่า ฉลาดเกินวัยอะค่ะ
มาเดี๋ยว ไม่อาจารย์มาสิมามามา
ยังยัง ฉลาดเกินวัยมากๆเลย แล้วใครจะไปถอดตัวยูให้เมื่อคืนถอดเองนะคะเมื่อคืนโอ้โห
มาเล่นไง
เล่นไปเล่นมาตัวที่ตัวหมุนหลุดค่ะ ไอเราก็ว่าเสียงอะไรไปเล่นประตูก็แก๊กก็แก๊ก
แค่ปัจจัยใส่หรือยัง
ใส่แล้วค่ะ มีขนมหวานคาวนะคะวันนี้ทุกอย่างค่ะเราเตรียมพร้อมเพื่อจะไปใส่บาตร
เงินมันจะไม่ได้ขาดมือขาดถุง เงินจะได้ไหลทองทองจะได้ไหลมา เอา เอ้ยผมลืมว่ะ แม่ พอลืมเอากล้วยมาด้วยให้รางวัลเขาด้วย
เดี๋ยวเราก็ไปรอติดตามกันเลยนะคะตอนท่านพระอาจารย์มาตอนหมูดาวใส่บาตรนะคะ วันนี้หมูดาวเปลี่ยนทิศนะคะวันนี้จะไปใส่บาตร ที่หน้าบ้านสาวนะคะไปโชว์สาวซะหน่อย
สวัสดีนะครับเมื่อตอนเมื่อสักครู่นี้ผมอาบน้ำแต่งตัวให้หนูดาวไม่ได้หวัดดี เอฟ ซี เลยหนูดาวหวัดดี เอฟ ซี หรือยังลูกดาวครับ ครับก่อนหวัดดีครับไม่เอาสวย สวย สวยดีดี เออ มา มา
เขาอยากไปโชว์สาวนะคะ วันนี้
ตัวสาว
พี่หลงล่วงหน้าไปแล้วค่ะ
เออ
ดูพี่หลงค่ะ ล่วงหน้าไปแล้วค่ะ
หน้า พี่ดาวเลย พี่
ล่วงหน้าหมูดาวไปเฮ้ยกินไม่ได้ของที่จะใส่บาตรนะลูก
นี่
ดูค่ะบรรยากาศโดยรอบบ้านเรานะคะ
โอ้ เสบียงดาวไม่เป็นไรเถอะ
หนักใช่ไหม
มาเขาเนาะ ขวดเดียวมั้งเหรอ
วันนี้อาจจะไม่ได้แบบ ลงคลิปไปนู่นมานี่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ตะเลินไม่สบายนะคะเพราะว่าแกปวดเอว ขุดหลุม ที่ยกเสาให้หมูดาวเมื่อวานนะคะ แกก็เคยเป็นนะคะแบบปวดเส้นปวดเอ็นแบบนี้
เฮ้ย เอา เอาแม่นไปสิ
ยังนะยังไม่เห็นนะ นี่เรามาก็มารอที่หน้าบ้านสาวนะคะ สาวอุ้ม
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยพาจัดไปสิ ดาวดาว ไปยังอุ้ย อ่าให้ใส่บาตรก่อนจะค่อยไปหาผู้สาว มาพี่ แม่ไอ้ดาวไปละ
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปหาสาวแล้ว
มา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 ใส่บาตรก่อน มามาจะค่อยไปเรียนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป เอาบุญก่อนลูกเอาบุญก่อนค่อยไปหาสาวมามามา
ไม่ยอมครับไม่ยอม
เยอะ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 
ผมไปหาสาวครับผมจะไปหาสาวครับ
ไปหาสาวเองไปเอาเสบียงมา
อ้าวปะข่ายไปแล้วไปซอกเสบียงแล้ว
อ่าเนี่ย
ตายแล้วลูกฉัน
โอ้ยตายมันหูมองความ
ไปค่ะไปแอบ
มามาไปมามานี่มองอีก
แอบขโมยกล้วยแม่ค่ายนะคะนู่น ไปแล้วค่ะ
เออ
อ้าวแม่ค่ายบอกวันหลังต้องซื้อเสบียงมาเก็บไว้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้
ของตัวเองก็มีนั่น เอาสาว นี่นะเอา ได้เร็ว เออ มามามาทำบุญกันใส่บาตรกัน แม่ทำเป็นเนียนแม่ ทำเป็นเนียนแม่
พระบ่มากคือจังไหนบ่ท่านในสายหรือเปล่า
เนาะ
โอ้ขนมหมูดาวเป็นหมันครับ
ไอ้ ไอ้
เดี๋ยวไปใส่วันหลัง
เมื่อกี้น่ะ แม่ทำเป็นเนียนเลยดาว มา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 ห้วยเอา เอา ไปใส่อ
อ่าไปีอีกแล้ว
ก อ่ะ ดาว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  มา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  มา ไปเร็ว
ไม่ได้ใส่บาตรแต่จะไปหาสาวครับ ผมจะไปหาสาวครับ ไปแล้วค่ะ
มามาเว้ย
เดี๋ยวก็วูบวูบวับวับ <laughs>
มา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  ตาย
อยากมาหาเขา
บ่แม่นมาหาเขาเลยไปหาของกินแล้ว
มาหาของกินเด้อ
นั่นไปว่าแล้วตัวนั้นบุกกล้วย
นั่นนั่นซื้อมาไว้เด้อทีหลังน่ะซื้อมาไว้ซื้อมาไว้
ตายกู
ดาวไปกินของ ผู้สาวหมดละบัดนี้ ออกมา
มาพอพอ
ดูค่ะความเนียนของหมูดาวนะคะหลอกล่อว่าจะมาเล่นกับสาวที่ไหนได้ค่ะ มาหลอกกินเสบียงเขา
ลูกกินที่ต้นกล้วยนี่
เอา
โผดโพอีหลีเนาะ
โน่ ได้ มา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  เอ้ย มา
การปล้นเสบียงคืออาชีพของผมครับ
มามามา
มือนี้กล้วยรถหกล้อสิมาส่งเด้อ เอาไหม
อันลงไปหลายล่ะ
เดี๋ยว
กินบ่ทัน
เป็นไงแม่พระอาจารย์ไม่มา
ไม่มาก็กลับบ้านสิคะ อยู่นี่ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปล้นเสบียงไม่ค่ายหมด
นี่ ดาว
นั่น ไปยังอีก
เว้ย พวกดาว มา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 เยอะเยอะเยอะพอกับพี่มามามา ก็ยังของเพื่อนมาพี่มาพี่เอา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 
ปะปะกลับบ้านกับพ่อก็มีไป
มามามา มามา
ไม่กลับอีก
แม่ ไปเล่นกับสาวสิ เล่นกับผู้สาวโอ้ไปเล่นกับผู้สาว เออไปกินของผู้สาวเลยผู้ผู้สาวดังกันไหม
อืมอืม
เออ ไปแล้วบ้านนี้ไปแล้ว เยอะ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 
ที่ตัดให้กินไม่กินครับ ผมจะไปเอาบนต้น
เฮ้ยมันกระหักต้นกล้วยมาแล้วตัว
เอ้ยเนาะ
มามามา
แสบได้ใจอีหลีอ้อหัก เฮ้ยแม่ขายตีกับบันนี้ละ
มามาเยอะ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 
โปวดพ่ออีหลีเนาะ
อ่ะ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 ไปบ้านเท่ามาอ่ะเนี่ย อ่ะไปไป อ่ะ กลับบ้านนะแม่ โอ้
เราก็กลับบ้านกันเลยนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์ไม่มานะคะ ก็เอาไว้ใส่พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ มัน มันไม่มีอะไรที่จะเสียนะคะ เพราะว่ามีนมมีมาม่ามีขนมแล้วก็มีปัจจัยนะคะ
เอา นะครับไปหาสาวอีกแล้ว
จะไปไหนจะไปหาสาว
ไปหาเปิดเสียงอีกแล้วป่ะ
ไม่ไปไม่ไปลูกไม่ไป
ไม่มาจริงแม่
เรากลับบ้านกันนะคะ
ครับผม อย่างนั้นรอติดตามคลิปหน้านะแม่ จะได้เห็นหนูดาวใส่บาตรได้ไหม
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา แล้วก็ต้องขอขอบคุณการติดตามทุกช่องทาง
เอา
ที่ช่วยสนับสนุนครอบครัวดาวเคียงเดือนนะคะ
เอา เอา
ขอบคุณค่ะ
ครับสวยแล้วดาวครับ สวย สวยแล้ว อ่าเอาย่อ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 หน่อยสวยสวยสวยครับ โอ้โหอ่ะบ๊ายบาย